ครับกบครับมีตัวอ้วนๆพี่ๆครับ อืมบักนี้ยังตัวน้อยอยู่ให้บักตัวใหญ่ๆบ้างเนาะ โอ้บักนี้ใหญ่ครับ อืม อ้วนเนาะ ดูนะ เอาขึ้นมาเด้อ เปลี่ยนขึ้นมา <coughs> เลี้ยงสวยงามเลี้ยงมาสะเบิงครับ ดูนะ อุ้ย ขอกล้องเนาะหมอ นี่คือเจ้าชายกบ นี่เจ้าชายเจ้าเจ้าชายกบ อบอบนี่คือลูกน้องมัน นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวร้าย นี่ตัวร้ายมันแอบอยู่นั่น นี่คือลูกน้องมือขวา นี่หัวหน้าแก๊งนี่อ้วนกว่าเพื่อน อืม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 นี่คือลูกน้องบริวาร ไอ้นี่ตัวร้ายนี่ตัวร้ายมันแอบอยู่ตรงนี้ นี่หัวหน้าแก๊งอ้วน นี่ทำหาอะไร นู่นไอ้พวก ไอ้พวกนู้น ว้าย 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 ว้าย